สวัสดีครับ ผมแอป ProSpeed นะครับ วันนี้เราก็ได้มาเยือนถิ่นรถซิ่งถิ่นหนึ่งที่เป็นเพจใน Facebook ชอบแชร์กันเหลือเกินหรือคือบางแสนมิดไนท์ และตามคำเรียกร้องของเพจ ProSpeed Thailand ที่ได้โพสต์รถคันข้างหลังผมไปที่มียอดไลค์เยอะมากและมีผู้ติดตามมากมาย ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่ารถคันข้างหลังผมนี้ใครเป็นเจ้าของอู่อะไร รถสเต็ปไหนจะวิ่งโปรเจกต์อะไร วันนี้ผมจะตอบ ไขข้อสงสัยกันไปเลยว่ารถคันนี้เป็นของใครโปรเจกต์อะไรทำสเต็ปอะไรบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะไปดูกันว่าใครเป็นเจ้าของ ครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ถึงโปรเจกต์รถคันนี้ว่าความเป็นมายังไง และวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมารู้จัก หรือพูดคุยกับเจ้าของฟอร์มเจ้าของรถเฟรมวันนี้ครับโปรดแนะนำตัวด้วยครับผม
สวัสดีครับผมอู่ท็อปออฟโปรสปีดชลบุรีครับ ชื่อเล่นชื่อท็อปครับ
แล้วออฟคือใครครับผม
ออฟเนี่ยก็คือชื่อแฟนผมเอง
อ่าฮะ
แล้วผมก็เอาชื่อผมกับชื่อออฟเนี่ยมารวมกันแล้วก็ตั้งเป็นชื่ออู่
แล้วคำว่า Top of Pro Speed เนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะอย่างไร
ก็คือว่าผมเองก็มาเปิดอู่ แล้วก็เป็น dealer ของโปรสปีดด้วย ก็เลยใช้ชื่อนี้ครับ
ก่อนที่พี่จะมาเปิดอู่เนี่ย หลายคนก็สงสัยว่า จบอะไรมาหรือว่า เป็นช่างมาตั้งแต่เด็กซ่อมสิบล้อมาก่อนหรือเปล่าเพราะในต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากคนทำอู่ถ้าไม่จบช่างก็ต้องทำรถสิบล้อหกล้อเป็นเป็นทุนเดิมอย่างพี่ออฟอย่างพี่ท็อปอะครับ
ของผมเนี่ยอ่าก็จะมีหลายคนที่เคยถาม คำถามนี้ก็คือว่าตัวผมเองเนี่ย เอ่อ เรียน เรียนก็คือเรียนมัธยมเรียนอะไรเงี้ยคือไม่ได้เรียนสายอาชีพ
อืม
ไม่ได้เรียนสายอาชีพเรียนสายสามัญ ถ้าเรียกกันก็เรียนสายสามัญ
อ่า
ก็มาจบ ปริญญาตรี สาขา รัฐศาสตร์
อ่า
ที่มรามคำแหงครับ
ฟ้าพูดง่ายว่า ไม่ได้มาทางสายนี้
ไม่ได้มาทางนี้เลย
แต่ด้วยจิตใจที่มันรัก
ใช่
อยากจะแรง ชอบใน หลงไหลในสิ่งสิ่งที่เป็นควันดำๆตามตูดอย่างนี้ ก็เลยทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นเจ้าของอู่
ใช่ครับ
Top of Pro Speed
ครับผม
อ่า เข้าเรื่องเลย แล้วที่มาของรถคันนี้ครับพี่ เริ่มแรกเป็นโปรเจกต์อะไรแล้วถึงมาถึงมาเป็นโปรเจกต์นี้ได้
อ่าเล่นจากโบสามพันมาก่อน
อ่า
เล่นมาพอบูทเข้าหนักๆหนักๆอ่ะ เขาเหวี่ยงขาดก้านขาด ก็ทำใหม่ ทำอันนี้ก็เลยขยับ step
อ่า
อ่าตอนนี้แต่ก่อนนี้มันมาเนี่ยคือมันเป็นเครื่องสองพันห้าเดิมๆใช่
อ่าเป็น สี่ เจ เค วัน อ่า
แล้วก็มาขยายความจุเป็น สี่ เจ เจ
อ่าคือ
สี่เจ เครื่องสามพันนะครับ
สามพัน
ใช่ครับแล้วก็ขยับ อ่าเปลี่ยนลูกก้านข้อ
อ่า
แคม
อ่า
ทำฝาทำวาล์ว
อ่า
อะไรพวกนี้
คือพูดง่ายว่าเป็นสเต็ปเครื่องซิ่ง
พอหลังจากนั้นมาปุ๊บอ่าก็เริ่มแบบ ในวงการเริ่มมี เอฟ ห้า เกิดขึ้นมา
อ่า
ก็เลยมาเพิ่ม step ใหม่ทำ step ใหม่
อ่า
มาขยับ step เป็น เอฟ ห้า Radial
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็นอ่า เอฟ ห้า Pro
อ่า
เอฟ ห้า Pro ในจังหวะตอนนั้นเนี่ยผมวิ่งอยู่ประมาณอยู่ที่ สิบจุดหก
สิบจุดหก ในยางของเรเดียนหรือโปร
Pro ครับ
โปรตอนนั้นวิ่งอยู่ที่สนามสนามไหน
เอ่อไปวิ่งอยู่ที่เทพนคร
อ่าฮะ แล้วหลังจากที่วิ่งได้สิบจุดหก
แล้วก็เอามาวิ่งที่สนามที่รัก
อ่าฮะ
แต่เกิดปัญหาขึ้นมา มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมมีปัญหากับเกียร์บ่อยมาก
อ่าฮะ
เรื่องเกียร์
อ่า
เอ่อทำยังไงก็ ใส่เกียร์ไม่เข้า เปิดรอบต่ำก็แล้ว
อ่า
อะไรก็แล้วเช็คเกียร์แล้ว
อ่า
เปลี่ยนเฟืองคอมเมตอะไรเรียบร้อย ก็ไม่หาย
อ่าฮะ
ก็เลยคิดกับแฟนว่า เอ๊ะ มันคง ไม่ไหว ถ้าเป็นแบบนี้ เพราะปัญหานี้เกิดทุกสนามเลย เกิดทุกสนามเลย แต่ไปวิ่งซ้อมที่เทพนครคลองห้าไม่เป็นไร แต่พอวิ่งสนามตรงนี้ก็มีปัญหา
อ่าฮะ
ผมก็เลยเปลี่ยนใจช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเกียร์ของช่างยาสายห้าเนี่ยเขากำลังทำซึ่งก็เป็นเกียร์ออโต้
อ่า อ่า
เป็นเกียร์ออโต้นี่เอง
คือพูดง่ายว่าสมัยนั้น โอห้าสิบ เริ่มจะใส่ออโต้ซิ่งช่างยากันแล้ว
ใช่
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยเป็น วี จี เอส
อ่า
อ่า เป็นเกียร์ วี จี เอส แต่ก่อนวิ่งเกียร์ วี จี เอส แล้วก็มาเป็นเกียร์ออโต้
อ่า
ครับผม พอคิดได้ ก็เลย อยากจะ ทำรถใหม่
คือตอนนั้นที่ไปวิ่ง จี ที เอส อะวิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
วิ่งไม่ได้ วิ่งได้ก็วิ่งไม่ได้ไปสนามไหนก็วิ่งไม่ได้
แต่คือคุยกับ พี่ออฟแล้วแฟนว่าเฮ้ยเอาเราเอาเกียร์ออโต้ซิ่งช่างยาไหมคือคิดไว้ในหัวแล้ว ก็เลยสั่งมา
ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้ใส่กับโปรห้าสิบก็คือสั่งเกียร์มาเพื่อจะขึ้นสเต็ปใหม่
ใช่ ใช่ถามเพื่อนๆสอบถามเพื่อนๆก็เลย ได้ข้อมูลมาจากไก่ออฟเซอร์วิส
ก็คือไก่
ลาดกระบังใช่ครับ
ลาดกระบัง ที่ขี่ ดี เอส อาร์ สีน้ำเงิน
ใช่แล้ว
อ่าครับ
ไก่ก็ให้ข้อมูลมาว่าพี่ ไปนะจิตปากน้ำเลย
อ่า
ทำ body
อ่า
ก็ได้ข้อมูลมาไก่บอกว่าต้องทำ body ใหม่ ถ้าเราจะเล่น เล่นรุ่นนี้ก็คือทำ body ขยับนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการ หมอบอ่าสายหมอบสายหมอบ
อ่า
ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปคุยไปคุยกันหน้างานเลย ว่าต้องทำไงอะไรยังไง
อ่า
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาจากนักจิตเทนเดอร์
ครับ
เขาก็บอกว่ารถเนี่ย มันต้องทำช่วงล่างใหม่
อ่า
ทำช่วงล่างแล้วก็หมอบรถ แล้วก็ เยื้องจุดต่างๆซึ่งเป็นข้อมูลของของเขา
อ่าฮะ
ครับผม ก็ การหมอบเนี่ยมันก็จะเป็นการหมอบที่เราเราเราหมอบจากตัว body รถ
อืม
ลงมา
อืม
แต่ใช้ เขาเรียกเปลือกนอกรถ
อืม
ภายในเนี่ยเรารื้อออกหมด
ก็ถ้าพูดง่ายๆนะคือ ช่วงหน้าเนี่ยเป็นคัสซีเดิมที่ยึดกับเครื่อง
ใช่
ห้องโดยสารคือเราสร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็นอลูมิเนียมปีเนียมว่าอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
จุดหลังก็คือสร้างเป็นโครงเหล็กแล้วก็ยึดตาม
ยึดแค่แผง
แผงทั่วไป
กระบะ
นั่นคือรถสายหมอบ
ใช่ครับ
ซึ่ง ความห่างระยะพื้นกับตัว body รถเนี่ยพี่พอบอกได้ไหมว่ามันเท่าไหร่ถึงจะเป็นคำว่าสายหมอบ
เออมันก็เกือบเท่ากับเฟรมดีๆนะ
ในเมื่อถ้ามันไม่ต่างจากเฟรมเท่าไหร่ ผมถามแทนอีกแล้วพี่ ทำไมพี่ไม่สร้างรถเฟรมนะครับทำไมต้องเป็นสายหมอบอ่า
คือว่า การหมอบรถประเภทนี้เนี่ยที่เขาเรียก stock frame หรือ hard frame กันที่เขาเรียกกันนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าต้นทุนมันถูกกว่า
อ่า
และเวลามันก็ห่างกัน ไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งว่าคนเล่นเริ่มกลับหันมาเล่นประเภทนี้มากกว่า
คือด้วยงบที่ น้อยกว่า space frame แล้วเวลาลงไม่กี่จุดซึ่งเราก็สามารถไล่กันได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็รถ stock frame หรือ สายหมอบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
hard frame ใช่
สำหรับคนที่ คิดจะมา step นี้โดยที่ว่างบไม่สูงเกินไป
ใช่ครับ
จุดอะไรถึงทำให้ อู่ท็อป คิดจะสร้างรถสายหมอบคันนี้ มาแข่งในภาคตะวันออกหรือสนามดังๆตามจังหวัดต่างๆครับ
ก็คือว่า ในณช่วงเวลานี้เนี่ย
อ่า
รถหมอบเนี่ยเป็นรถที่กำลังนิยม
อืม
ซึ่งต้นทุนมันไม่สูงมาก
อือฮึ
แล้วก็ ทรงมันสวย
อ่า
แล้วก็ไม่ได้สวยอย่างเดียวคือมันวิ่งแล้วเวลามันก็ดีด้วย
อ่า
ประมาณ
แล้วในส่วนของ step เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องอะไร step อะไรบ้าง
คันนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ย มัน เป็นรุ่นเทอร์โบใหญ่เกียร์บ้าน
อ่า
โบใหญ่เกียร์บ้านอย่างที่เราเรียกกัน
อ่า
ครับผมซึ่งมาวิ่งในสนามภูธร
อ่า
ที่ทำออกมาเนี่ยมีหลายคนถามว่าอู้ทำรถสเต็ปนี้มาวิ่งทำไมไม่ไปวิ่งงานใหญ่เลยอะไรเลยอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างนี้ คือว่ารถในสนามภูธรเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นทรงเนี้ย พูดง่ายว่า ยังไม่มีเลย
อ่าที่จะเป็นแบบ โบใหญ่แล้วทรงแบบกึ่ง half frame
ใช่ ใช่
และทางยังเป็นเกียร์บ้าน ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วที่เอามาโชว์เนี่ย คือใส่รถคันไหนเอ่ยหรือว่าคันนี้
คันนี้ครับ
อ๋อคือคันนี้คือเป็นโบใหญ่ฉีดแก๊ส
ใช่แล้ว
กล่อง stand
ใช่แต่
ใครเป็นคนจูนกล่อง stand
กล่องสแตนนี่เอ่อผมให้เป็ด PROSPEED เป็นคนจูนนะ เป็ด PROSPEED เป็นคนจูน
ผมถามต่อไปว่า ในเมื่อรถมีองค์ประกอบครบแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาสำหรับคนที่จะสร้างรถรถ half frame หรือ dog frame เนี่ย คิดตามหลังมาคือ เวลาที่ตั้งเป้าไว้
เวลาที่ผมหวังไว้อะเหรอ เอ่อณขณะนี้เนี่ย เอ่อ ผมคิดว่า อยู่ที่ประมาณ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
กับการแตะพื้นครั้งแรกเลยไหม
แต่พื้นครั้งแรกเนี่ยผมคิดไว้ประมาณสักเก้าหนึ่ง
อ่า แล้วหลังจากนั้นล่ะ ถ้ามันแตะพื้นได้ มันจัดทรงได้หกสิบฟุตแรกไปแล้ว มีเวลาในใจอีกไหม
อันนั้นต้อง มันเป็นเรื่องของเวลาละ
อ่า
เพราะเราต้องดู ทรงรถเราก่อน ว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันต้องมีการแก้ไขแน่นอน
อ่า อ่า
และอีกอย่างก็คือว่าจะหลับหรือเปล่า
อ่า ความพร้อมของรถณตอนเนี้ยไปถึงจุดจุดไหนแล้วพี่
ก็ตอนนี้อย่างที่เห็นกันนะก็คือว่า ตัว body เนี่ยก็ทำเสร็จแล้วสีทำเสร็จแล้ว ก็เอารถกลับมา
อืม
เอารถกลับมาก็ หย่อนเครื่อง ประกอบ ชิ้นส่วนถังน้ำมันถังไนตรัส
อ่า
ระบบเบรก
อ่า
อะไรพวกนี้แล้วก็พวกเกียร์
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็ ตอนเนี้ย ก็คือว ว่าเหลือเดินสายไฟ ระบบน้ำมัน
อ่า
คือเราต้องเดินแก้ใหม่หมดเลย ระบบสายไฟระบบน้ำมันพวกอะไรพวกนี้
ต่อ พี่คิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย รถเฟรมรถหมอบ หรือรถแข่งต่างๆของดีเซล common rail เนี่ย มันจะพัฒนาต่อยอดไปถึงจุดจุดไหน มีขีดจำกัดเท่าไหร่
อืม อันนี้เนี่ยผมว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการพัฒนาพวกอะไหล่ด้วยนะ
อ่า
เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทุกชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาล้วนแต่ว่ามันเป็นการพัฒนาของ เอ่อพวกอะไหล่มากกว่า
อ่า
ลูกสูบ เทอร์โบ
อ่า
พวกนี้ฮะ
อ่า
ตัวรถเนี่ยมันก็ สุดแล้ว
อ่า
มาได้ประมาณนี้แล้ว
อ่า
มันทำอะไรได้ได้อีกไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ่า
แต่ว่า การพัฒนาของชิ้นส่วนอะไหล่แต่งพวกนี้
อ่า
มันสามารถที่จะไปได้อีก
อืม
ถ้าเรา ค้นหาไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็ต้องมี ลงทะเลบ้างอะไรบ้าง
อ่า
แต่วันหนึ่งมันก็ต้องมีจนถึงทุกวันเนี้ย เราก็ทำกันได้
และสุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่ท็อป ฝาก ติดตามผลงาน รถคันนี้กับ ผลงานทางร้าน ได้ในช่องทางไหนและเบอร์โทรติดต่ออะไรครับ
ก็ สามารถติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ อู่ Top of Pro Speed นะฮะ หรือก็ เป็นเพจอู่ Top of Pro Speed ชลบุรีนะฮะ ได้สองทางนะครับ
ในส่วนของทางร้านล่ะครับ เส้นทางการมาทางที่ร้านเนี่ยมาทางไหน จุดสังเกต มองจากอะไรว่าจะได้รู้ว่าอู่อยู่ตรงเนี้ยครับผม
ก็เส้นทางนะครับ มาง่ายเลยคือวิ่งมาเส้นบ้านบึงแกงระยองนะครับ วิ่งจากตัวเมืองบ้านบึงมาประมาณสัก ยี่สิบ กิโล จะเจอปั๊มปตท เอ็น จี วี อยู่ซ้ายมือนะครับ อู่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยก็แค่เพียงว่าไปกลับรถข้างหน้า
อ่า
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามข้อมูลข่าวสารกดไลค์กดแชร์เพจ PROSPEED Thailand ด้วยนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า ProSpeed แค่เปิดกล่องโลกก็เปลี่ยน